สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค นะครับมื้อนี้ครับเดินทางมาหาช่างคม นะครับ พามารับชมครับมาให้พ่อสร้างย้ำให้นะพี่น้องเนาะ มาหาพ่อสร้างตั้งแต่ตองวดนะครับงวดวันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมาให้พ่อสร้างย้ำให้ก่อนออกอ่า เอามาหอดมาถึงแล้วท่านผู้ชมเข้าไปชมเข้าไปฟังน้ำกัน พ่อสร้างอยู่นี่แหละท่านผู้ชม อ่า อ่าสวัสดีครับพ่อสร้าง
ครับ สวัสดีครับผม
อ่า
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ้าวท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานะครับเลขเด่นเลขวิ่งพ่อสร้างถือว่าเดินดี แปดมาหลักสิบนะครับอ่า บอลลุดนะพ่อสร้างเนาะ
ครับผม
<laughs> ใกล้มือแล้วท่านผู้ชม นะครับ มาหาช่างคม มาให้เน้นให้ย้ำให้ ก่อนออกอ่า จังไดงวดนี่
ครับผม
ฝันดีบ่ ฝันดีบ่
ฝันดี
อืม
ฝันแต่มือมือมือ บ่าวเฒ่ามาหั่นบ่ปล่อยชุดนี้ออกไป
ครับ อ่า เอางวดนี้พ่อสร้าง
ครับผม
เพื่อนพ่อสร้างให้มาบ่
ให้มาครับ
ให้มาบ่
ให้มา
เอาท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวให้พ่อสร้าง เพิ่นอ่าเขียนให้นำนะครับ
ครับผม
เลขเพื่อน นะครับ หาหา เอฟ ซี หามักหาชอบ
ครับ
อ่าบ่มักก็บ่เป็นหยังเบิ่งไว้เนาะพ่อสร้างเนาะ
ครับผม
อ่ามีเขามีหลุดท่านผู้ชมงวดที่แล้วก็บ่เขาเนาะ
ครับ
เลขเพื่อนพ่อช่าง อ่า
มันกำอิหยังไว้นั่นพ่อสร้าง
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่เอาได้ลอตเตอรี่ตัวใด
โอ้
เออ
เดี๋ยว เอฟ ซี เบิ่งก่อน
โอ้อันเก่าตัวนี้
<laughs>
เจ็ดศูนย์ตัวนี้
เออ
อันนี้ศูนย์เจ็ดตัวนี้
เออเอางวดเก่า
เก่างวดอันเก่าอันนี้อันนี้
อ่า
โอ้
เอาอันเก่า
ไม่ไม่ล่าสุด
อันเก่ากับไม่ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งน้ำแหน่อันอัน อันเก่าพอสร้างเอออย่าไปเสี่ยงไว้เลยว่าอันเก่าก็ได้อันนี้อันใหม่ล่าสุด
หาจนเบิด
เอาหาศูนย์ จังไดคือมามักหาศูนย์
เอาจังได๋คือว่าจั่งซั้น
เออ
ที่เว้าความฝันสู่ฟัง
เอาเอาบอกก่อนจังไดคือได้หาศูนย์
เฮียนบ่าวเฒ่า
เออเพราะมันยังมันยังแหม่
จ้ะบ่เป็นหยังค่ะ
เฮียนบ่าวเฒ่า
อ่า
เป็นงาน
ครับ อืม
หรือเลขที่อยู่นำบ่าวเฒ่าอีกบ่
อืม
บานนี้ ขนเข่าอยู่เฮียนบ่าวเฒ่าน่ะ
อ่า
ขึ้นรถบ่าวเฒ่านี่เต็มหมอกกอกเขา
อ
โอ
น่ะ
ืม
้
บานนี้ขนไปก็บ่ได้เอาไปไว้ไกลเด้
อืม
เอาไปไว้เฮียนเล่าพอว่า
เออ
เออ
เฮียนเฮียนอ่าพี่เคยข้างๆกัน
เออ
อ่า
ฝากไว้เนี่ยเฮียนข่อยสิจัดงานมาท่าน
เออ เออ
เฮียนบ่าวเฒ่านี่ล่ะ
อืม
อืม
ก็ที่มาห้าห้าศูนย์น่ะ
อืม
คือเลขฝันผม
คือฝันว่าขนเขาขึ้นรถบ่าวเทา
ครับ ครับ
บ่พอสั่ง
ครับผม
ขนขึ้นรถบ่าวเทานั่นบ่
ขนขึ้นรถบ่าวเฒ่าเลย
ทะเบียนรถบ่าวเทาห้าห้าห้าศูนย์ท่านผู้ชม
ครับผม
อ่า อืม
บัดนี้ขนเต็มรถเอาเอาไปไว้ไปไว้เล่าเฮียนเล่าตัวว่า
อ่า
บ้านนี้
อืม
ไอ้ เขาตัวว่าก็มีเห็นบ่ผมก็เลยว่าเอาบ่าวเฒ่าบ่ได้เฮ็ดนาคือมีเขาว่าซั่น
อืม คือมีเออเออ
<laughs> มีตัวว่าซั่นข่อยซื้อไว้อยู่ว่าซั่นเออ
เออ อืม
ขนขึ้นเต็มรถเล่าอีหลี
โอ้บ่แม่นเลขเลาเข้าแล้วบ่
ครับ
จังว่าอยู่เห็น
อืม
เนาะ
บ่เที่ยวก่อนผมก็ฝันจังซี่
อืม
ค่ะ
ถ้าฝันเกี่ยวบ่าวเฒ่า จะได้มันก็ต้องถูกเลข
อืมเอาท่านผู้ชมพอสร้างเพิ่นเล่นนี่แหละ
อืม
บ้านบ้านนี่
อันไหนพอสร้าง
บัดใดบัดนี้
อืม
เออ
อืม
ในเฮียนเฮียนบ่าวเฒ่าล่ะ
เออ
ซีนนี่ผู้บูญาผู้ยิ่งบ่ซอยมาจุกันเต็ม
อืม
เดินในบ้านนั่นล่ะ
ซีนก็เต็มเฮียน
อืม
ครับบ้านนี้
เนื้อก็เต็มเฮียนเพราะว่าจะจัดงานบ่พอสร้าง
ครับบ้านนี้
อืม
เอาเอาใส่กระบะปูนนั่นเด้
ครับ
จ้ะ
เออ สุกเลย
โอ
<laughs> สุกเออ
้ อืม
นี่เด้อไปปั่นกันกินมาท่าน
เออ
เออ ไอ้ ซีนน่ะซอยซอยแล้วก็แต่ว่าเอาถ้วยว่างในกระบะนะถ้วย
ครับ
อ
แนวอยู่แนวกิน
ืม
บ้านนี้ ก็ได้กินแต่ผู้ได้กิน
อืม
ไอ้ลาบเนื้อน่ะบ้านนี้บ่เฮ็ดอีกก็โจ้โก้อยู่สิ้น
อ่า
อืม
ในเฮียนบ่าวเฒ่า
อ่าจะบ่มาบ้านเลขที่บ่ล่ะ
บ้านเลขที่ก็สี่แปดมันบ่
บ้าน บ้านเลขที่สี่แปดทับสี่ท่านผู้ชมบ้านเลขที่บ้านเฒ่าสี่แปดทับสี่
เออ เออ
เอ่อถ้าอายุบ้านเฒ่าสี่สิบเจ็ดอ่า โอ
แต่ว่าแม่หมูคิดว่าเลขบ่าวเฒ่าเข้าเดะ
้ เอา
ผู้ได้กินก็กินแม่นบ่ผู้บ่ได้กินก็บ่ได้กิน
เออ เออ
แสดงว่าคันผู้ใดจัดนำบ่าวเฒ่านี่ได้กินแล้ว
จักก็บ่รู้
แม่นบ่พ่อสร้าง
ความฝันอันมันมาจังซี่
<laughs> ค่ะ จ้ะ
อืม
อืมเอาพอสร้างเพิ่นก็เลย
โอ้เนาะ
ครับผม
มักเลขทะเบียนบ่พอสร้าง
ครับเลขทะเบียนรถเลย
ทะเบียนรถห้าห้าห้าศูนย์พอสร้างเพิ่นเลยได้นี่ห้าห้าห้าศูนย์โอ้ได้สามตัวเลยนี่พอสร้างอันอันเก่าตัวใดกับพอสร้างที่พอสร้างเอาตรงวด
เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแล้วครับผม
อันนี้เป็นเลขอ่าที่พอสร้างเลขคำนวณที่พอสร้างเพิ่นมัก
อ่า
เจ็ดศูนย์
ที่มาของห้าห้าศูนย์นะคะผู้ชม
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
อ่า
เอานี่พอสร้างเพิ่นย้ำให้
ครับผม
อ่าจะมีเพิ่มตัวใดว่าพอสร้าง
บ่เพิ่มแล้วครับเพิ่มก็เพิ่มแต่เลขฝัน
เลขฝันบ่เขียนใส่นี่แล้วก็ใจพ่อสร้างเขียนเลขเพื่อนพ่อช่างให้นำให้นำ
เอาเอาเอาลงกับเลขหมู่ก็ได้
อ่าครับเอาพ่อสร้างนี่ย้ำให้ เอฟ ซี เพื่อนนะที่พ่อสร้างให้ตองวด
ที่มักผมก็มักเจ็ดศูนย์เพราะผมมักศูนย์เนี่ย
ครับ ครับอืม
มักเจ็ดศูนย์กับหกศูนย์
เลขวิ่งเลขเด่น
ครับผม
ตัวใดพ่อสร้าง
หกศูนย์กับเจ็ดศูนย์ผมมัก
เลขวิ่งเลขวิ่งนี่หกกับเจ็ด
ส่วนตัวผม ครับผม
อ่าเน้นที่เจ็ดงวดเนี่ย
ผมเน้นเจ็ด
อ่าท่านผู้ชมหลักหกหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
หลักเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ครับ
เน้นคักๆตัวใดกับพ่อสร้าง
เจ็ดศูนย์นี่แหละผม
เจ็ดศูนย์
ครับ
ตัวเดียวบ่
ตัวเดียวเลยแหละผมบ่
อ่า
บ่จัดหนักจัดหนักตัวเดียว
สามตัวสามเจ็ดศูนย์ตัวเน้น
ครับ
นะครับสองหกหนึ่ง
ตัวรอง
อ่าตัวรองเอาเดี๋ยวให้พ่อสร้างเพิ่นเขียนอ่าเลขเลขเพื่อนพ่อสร้างแล้วก็เลขฝันลงให้นำ
ครับผม
อ่าเอานะครับผม แต่นี่ไม่นะพ่อสร้าง จับเข้าไม่นะครับผม
โอ้ยมันก็ซื้อบ่ได้แล้วหาศูนย์
เพื่อนให้มานะครับท่านผู้ชม หาผู้ใดมักนะครับท่านผู้ชม แปดกับเก้า
มันว่าให้เล่นแปดเม็ดเดียว
ให้เน้นแปด
ครับ
อ่าเพิ่นเน้นที่แปด โอ้นี่ตรงบ้านเลขที่เลยตัวนี้
บ้านเลขที่บ่าวเฒ่าตัวนี้
แปดสี่แปดสามต่อสองอันแถวกระไดพอสั่ง อืม
ดูเบิดเลขฟัน
ได้ครับผม นี่จะครู
มีสี่คู่บ่
สี่คู่คือเขา
อ่า ครับ อืม
ลักเก้าผมจับใส่ซื้อ
อืมตาเพิ่นให้มาขึ้นเน้นลักแปดลักเดียว
ครับผม
ครับ เอาเลขฝันพอสร้างท่านผู้ชม นี่โอ้ ตัดสองคูเลยผู้ใดมัก
ว้ายตัดเบิดเลยล่ะผมมักแห้งเนี่ย
อ่า
บ่เคยฝันจังขีดจักเทีย
อ่า ว่าจะไปหาอยู่หนางานลืมข้าวมาเนี่ย <laughs> วันแรงงานท่านผู้ชมเพิ่นหยุด เออ หมู่บ้านไก่พอสร้างเสเพิ่นไปเฮ็ดประตูให้พอสร้าง
อ๋อครับผม
ลูกบิดพังอีกแล้ว
โอ้
<laughs> ลูกบิดประตูพี่น้อง
ครับผม
เออให้ให้พอสร้างเส อ่ะเอานี่ท่านผู้ชม นะครับ เพื่อนให้มานะครับเลขเพื่อนพอสร้างท่านผู้ชมหาผู้ใดมักน้ำเพิ่น
ครับผม ครับผม ครับ
นะครับเพิ่นให้มาตัวใดพอสร้างบอก
ไอเพิ่นให้วิ่งแปดตัวเดียว
แปดตัวเดียว
ครับ แต่ว่าเก้าผมจับมาใช้เอา
เก่าจับมาใส่แต่ว่าของเพิ่นนี่คือแปดตัวเดียว
ครับ ครับผม
อ่าแปดเน้นคักๆตัวใดพอสร้าง
ก็แปดสามแปดสี่แหละครับ
แปดสามแปดสี่
ครับ
สองคู่เท่านั้น
สองคู่เท่านั้น
เก้าสามเก้าสี่นี่ของพอสร้างคมจับมาใส่
ผมจับใส่เองแล้ว
อืม ครับ
มันให้แปดเม็ดเดียวเนี่ย
อ่า
ผมว่าประมาทผมเอาเก้าล่อง
อ่า ครับ
ไปเลยตัวหนึ่งเหรอ
เก้าสามเก้าสี่
ครับผม
อ่า เลขฝันพอสร้างท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นฝัน ฝันเกี่ยวกับบ้านบ่าวเฒ่าเป็นงาน
ครับผม
อ่าเลยขนเขาขึ้นรถบ่าวเฒ่าเต็มคันรถแล้วก็ไปใส่เหล้าเฮี้ยนพี่เขย
ครับ
อ่าเฮี้ยนข้างๆกันเลยพี่น้องเฮี้ยนยายจอยนั่นแหละเฮี้ยนพี่เขยติดกันนั่นแหละอ่าขึ้นเต็มเหล้าแล้วก็ได้เฮี้ยนเนื้อเต็มเฮี้ยนแม่นบอกว่าสั่ง
ครับ ครับผม
อ่าฝันว่าเฮี้ยนบ่าวเฒ่าเป็นงานเพิ่นเลยมักเลขทะเบียนรถบ่าวเฒ่าห้าห้าห้าศูนย์พี่น้อง
อืม
เอ่อบ้านเลขที่สี่สิบแปด
ครับผม
ก็ตรงกันกับเลขเพื่อนเด้
บ้านเลขที่ก็บ่ได้ลงให้หรอกครับ
อ่านี่ตรงกันอยู่นี่ภาษาสี่แปดแปดสี่นี่
ครับ
สี่สิบแปดทับสี่พี่น้อง
อ่า
เลขที่บ้านบ่าวเฒ่าขณะอายุบ่าวเฒ่าสี่สิบเจ็ดเอาแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อนี่
ครับผม
ผู้ใดมักอ่าชุดนี้ขึ้นเน้นเจ็ดศูนย์
ครับเจ็ดศูนย์กับหกศูนย์
โอ้ถ้าเลขบ่าวเฒ่ามากกับเจ็ดเก้า
นะ
เจ็ดหนึ่งนี่แหละพ่อสั่ง
มัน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 ดังมันดัง
เออ ถ้าเลขเขา แล้วก็เลขทูบกับหกหกหนึ่ง
อืมมันดัง
อ่า เอาแคปหน้าจอเด้อถ้าชุดนี้เม็ดเดียวมักเจ็ดศูนย์พ่อสั่ง
ครับผม
อ่า
ถ้าเจ็ดคือเจ็ดศูนย์ถ้าหกคือหกศูนย์ผม
ครับ อืม
ผมมักติดศูนย์เพราะว่า
อืม
ฝันแล้วมันมีศูนย์ไหม
อืม
<laughs> ก็จะมักศูนย์
อืมอืม
ครับผม
เอานะครับท่านผู้ชมเพื่อนให้มานะครับเพิ่นเน้นแปด
ครับแปดเม็ดเดียว
อ่าแปดแปดสี่แปดสาม
ครับ
เอาท่านผู้ชมนะครับเลขฝันพอสร้างเพิ่นห้าห้าศูนย์นี่แหละ
ครับ
ลอตเตอรี่เพิ่นก็ได้ห้าห้าศูนย์
อ่า
แคปหน้าจอชุดสามตัวห้าผู้ใดมักชุดนี้ก็สามเจ็ดศูนย์
ครับผม
อ่าผู้ใดมักหลักหกหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
หลักเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งตอนนี้เจ็ดศูนย์
ครับผม
อืม
อันนี้อันนี้ฝันแต่ปล่อยชุดนี้ออกไปเลยครับ
บอแน่ ครับอ่าบอแน่ได้ท่านผู้ชมหาเลขพอสังคมเขานะครับเอานะครับเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
นะครับอ่าถ้ามักถ้าชอบถ้าถูกใจท่านผู้ชมเข้ากับไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับถ้าบ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับชุดสามตัวเข้าก็หาไว้ได้เผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่นะครับอ่าแคปหน้าจอครับผมขอบคุณพ่อสร้าง
ครับผม
นะครับให้โชคให้มานะพ่อสร้างเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อสร้าง
ครับผม
อ่าให้โชคให้มาเด้อพี่น้องเด้อนะครับสวัสดีครับ
ค่ะให้โชคให้มานำกันนะคะ
ครับผม